เพลงมอญลำปางกับเพลงเก๊าห้าเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวเราจะเล่นสองเพลงรวดเลยนะครับผม
เพลงเพลงที่จะเล่นต่อไปเนี่ยบางทีก็พูดกันเล่นๆในวงการนักดนตรีแล้วก็ช่างฟ้อนเขาบอกว่าเป็นเพลงชาติลำปาง นะครับคือเพลงมอญเพลงนี้ขึ้นเมื่อไหร่ทุกคนจะพร้อมยกแขนฟ้อนทันที นะฮะเป็นเป็นเพลงที่ใช้ประโคมงาน งานบุญแล้วก็งานฟ้อนผีนะครับ จริงๆแล้วเพลง ในท้องถิ่นลำปางเราเรียกว่าเพลงมอญ แต่พอคนนอกมาเอาเพลงมอญเพลงมอญเนี่ยไปเล่นก็จะเรียกว่ามอญลำปาง นะครับเพราะฉะนั้นใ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 นบ้านเราเนี่ยก็จะบอกว่าเพลงเพลงมอญเก้าห้านะฮะเก้าห้าหมายถึง ต้นต้นห้าหรือต้นว่า นะครับซึ่งชื่อเพลงทั้งสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ต่อเนื่อง เวลาเล่นจะเล่นต่อเนื่องกันแล้วถือว่าเป็นเพลงครูนะครับเวลาจะขึ้นปี่พาทย์ ทุกครั้งไม่ว่าจะบรรเลงงานอะไรก็ตามต้องขึ้นเพลงนี้ก่อนหลังจากการไหว้ครูเสร็จนะครับการไหว้ครูของวงวงปาดหรือวงปี่พาทย์ลำปางเราจะ ยกขันครูที่ ของวง นะครับเพราะว่าถือเป็นเป็นเป็นที่ ที่อยู่ของครูบาอาจารย์นะครับถ้าเป็นเชียงใหม่นี่เขาจะยกขันครูที่กลอง นะครับเหมือนภาคกลาง เพราะเพราะมีเรื่องของพระประคนทัพหรืออะไรต่างๆนะครับเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในกลองแต่ของเราอยู่อยู่ที่ ของวงนะครับ พอยกขันครูเสร็จก็จะบรรเลงเพลงมอญแล้วต่อด้วยเก๊าห้านะครับหลังจากมอญแล้วก็เก๊าห้าจบปุ๊บเนี่ยจะบรรเลงเพลงอะไรก็แล้วแต่ได้หมดแต่ต้อง ฟิกสองเพลงนี้เท่านั้นนะครับในเพลงมอญเนี่ยจริงๆแล้วมี หลักๆในลำปางเรามีสองสำเนียงนะฮะคือสำ สองสำเนียงสำเนียงแรกก็คือที่เราฟังกันคุ้นหูก็คือสำเนียงฟ้อนผี ซึ่งคาดว่าเป็นสำเนียงที่มีการประยุกต์ใช้เพื่อการฟ้อนผีเป็นจังหวะที่เร้าใจแต่มีจังหวะดั้งเดิมที่ปัจจุบันเนี่ยใช้บรรเลงในงาน งานศพหรือบางครั้งก็ใช้บรรเลงกับงาน สวดเบิกหรืองานประโคมงานบุญนะฮะก็จะเป็นอีกสำสำเนียงหนึ่งซึ่งปัจจุบันวงการนักดนตรีลำปางมักจะเรียกว่ามอญศาลา จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่บ้านศาลาบ้านศาลากอคานะครับจริงๆไม่ได้มีแค่บ้านศาลาแต่รอบนอกของจังหวัดลำปางทั้งหมดใช้สำเนียงนี้หมดเลย ยกเว้นในอำเภอเมืองที่มอญเนี่ยใช้กับฟ้อนผีบ่อยมากก็เลยจะเป็นอีก step หนึ่งที่จะ เล้าใจกว่า สายอื่นนะฮะส่วนเก๊าห้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเป็นชื่อเพลงที่บ่งบอกว่าเป็นเพลงที่ใช้กับพิธีกรรมฟ้อนผีโดยตรงนะฮะ ชื่อก็บอกแล้วเพลงมอญกับเก๊าห้าเนี่ยบ้านเราลำปางเราเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมเรื่องผีเข้มข้นมาก ที่สุดในผมว่าในประเทศไทยก็ว่าได้นะ เรื่องของการฟ้อนผีนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของผีเมงนะฮะจะมีผีเมงก็คือผีมอญนะครับจะมีระบบระเบียบวิธีขั้นตอนพิธีกรรมต่างๆรวมถึงการใช้เพลงในช่วงพิธีกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างตายตัวทุกครั้ง กลายเป็นเพลงนี้หมดเพราะเมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักสี่ห้าสิบปีก่อนเนี่ยเวลาฟ้อนผีเนี่ยมันจะมีดนตรีหลากหลายนะฮะเช่นฟ้อนผีปานก็คือเอา เอาปานเป็นเครื่องคล้ายๆฆ้องนะครับแต่ไม่มีไม่มีปุ่มตรงกลางเนี่ยเอามาฟาดกับหม้อกับไห ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะผีผีปานที่จะใช้บรรเลงแบบนี้นะฮะกลายเป็นปี่พาทย์แบบนี้หมดเลยนะนี่คือคือความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับผมมาในแง่เพลงมอญเก๊าห้าของอาจารย์เด้ครับ
ครับผม คือ เอ่อขอเรียนนิดนึงนะครับในในแต่ละเพลงที่เราได้ได้รับฟังกันนะครับก็จะมี ผู้รับผิดชอบในการนำเสนอดนตรีในการคิดท่วงทำนองในการคิดเสียงสอดประสานต่างๆเนาะมีทั้งอาจารย์นิพนธ์อาจารย์ซ่าอาจารย์หนึ่งนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสำหรับเพลงนี้นะครับพอดีเจ้าตัวไม่ได้มานะครับ อยู่อยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าเป็นคนลำปางนะครับน้องชายผมเองนะเป็นคนลำปางคือทุกอย่างเนี่ยเราเกิดขึ้นในกระบวนการที่คนลำปางทั้งหมด ร่วมกันทำนะครับนะครับอันนี้อันนี้คือแนวคิดที่มาสเตอร์นิพนธ์แบบบอกผมเลยว่าผมอยากได้คนลำปางเท่านั้นเนี่ยครับ <laughs> ทีนี้ ด้วยความที่มันเป็นด้วยความที่แบบทุกคนเป็นลำปางครับแล้วก็ ก็เลยตรงเนี้ยครับน้องผมได้ บอกผ่านมานะครับว่าเพลงนี้ด้วยความที่มันมีเรื่องราว มีการ จำลองเสียงใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็เลยมีการดำเนินดำเนินเรื่องออกในแนวดรามาติกเล็กน้อยนะครับก็เป็นการเหมือนกับว่าสร้าง story ให้กับเพลงนี้ไปด้วย นะครับ
ครับเพลงมอญ